ตรังรับไฮซีซั่น ผู้ประกอบการจังหวัดตรังขยับคิกออฟนำเที่ยวเชิงอนุรักษ์พายเรือคายักชมป่าโกงกาง ความสมบูรณ์หญ้าทะเล ปากเมงอ่าวบุญคง เน้นปลอดภัยสวมใส่ชูชีพ การท่องเที่ยวทางทะเลจังหวัดตรัง เตรียมเปิดฤดูการท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นหลังจากที่ทางอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม ได้ประกาศปิดเกาะและทะเลในเขตอุทยานไป 4 เดือน เพื่อฟื้นฟูธรรมชาติ และในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ ได้เปิดฤดูการท่องเที่ยวทางทะเลตรังอีกครั้ง ทางผู้ประกอบการนำเที่ยวจังหวัดตรัง ต่างเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยว ขณะที่นางสาวสุชาดาศักยบุตร ประธานมัคคุเทศก์อาชีพตรัง ได้รับกลุ่มนักท่องเที่ยวจำนวน 20 คน ล่องเรือพายคายักชมธรรมชาติ ป่าโกงกาง อ่าวขามไปยังอ่าวบุญคง ซึ่งก่อนลงเรือจะมีการสอนวิธีใช้ไม้พายเรือคายัก นางสาวสุชาดาศักยบุตร ประธานมัคคุเทศก์อาชีพตรังบอกว่าวันนี้มีเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติในการพายเรือคายักจากหาดปากเมง ออกอ่าวบุญคง ซึ่งมีนักท่องเที่ยวจำนวน 26 คน และวันที่ 1 ตุลาคมนี้จะเป็นการเปิดฤดูการท่องเที่ยวทางทะเลตรัง เราได้มีการเตรียมความพร้อมทั้ง safety zone และตัวของเกาะกระดานเอง และไกด์ทุกคนได้มีการไปอบรมมัคคุเทศก์เพิ่มเติมขึ้น เรือทุกลำขึ้นคานเรียบร้อยหมด เพื่อเตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยว เที่ยวอย่างปลอดภัยในท่าเรือปากเมง ซึ่งเมื่อนักท่องเที่ยวลงเรือทุกครั้งจะต้องใส่ชูชีพ และมีนักท่องเที่ยวดูแลและเรามีประกันให้ด้วย สำหรับการพายเรือคายักในวันนี้ระยะทางของเราประมาณ 3 กิโลเมตร ซึ่งจะพายเรือกันไปชมทัศนียภาพของท่าเรือหาดปากเมง และมาลงที่บริเวณอ่าวขามเป็นแหล่งปลูกหญ้าทะเล และเข้าไปในป่าโกงกางทะลุออกไปยังอ่าวบุญคง ไปดูหินงอกหินย้อยและชมผนังถ้ำด้านใน จากนั้นก็กลับมาด้วยเรือหางยาว และมีเวลาในการพักถ่ายรูปแต่ละจุดด้วย การท่องเที่ยวพายเรือคายักนี้ จะเที่ยวในการอนุรักษ์เพื่อชมอุโมงค์ป่าโกงกางนั่นเอง และคาดว่าการเปิดฤดูการท่องเที่ยวนี้ จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเยอะ เพราะตอนนี้เริ่มมีการจองเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้ว มีมาจากหลายพื้นที่ และเมื่อมาแล้วเราก็คาดหวังว่าให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของในพื้นที่ ต้องใส่ชูชีพ มีไกด์คอยดูแล และไม่ควรทิ้งขยะไว้ ไม่ดื่มของมึนเมา ไม่ใช้กล่องโฟม จะเน้นแบบบุฟเฟ่เพื่อลดมลพิษของขยะ ทั้งนี้หากใครสนใจจะมาพายเรือคายักเล่น สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-599-5401 ซึ่งการพายเรือคายักชมอุโมงค์ป่าโกงกางจะพายได้ในช่วงเช้าและช่วงบ่าย หรือต้องดูช่วงน้ำเต็มและน้ำลง จะพายเรือคายักได้ หากมาเที่ยวจำนวน 20 คนขึ้นไป เราจะคิดค่าบริการคนละ 500 บาท จะมีบริการขนมผลไม้และเครื่องดื่มไว้ให้บริการตลอดการท่องเที่ยวอีกด้วย Trangstory รายงาน